เพราะเราเชื่อว่าการศึกษาคือรากฐานในการพัฒนาคุณภาพชีวิตด้วยแนวคิดเรียนเล่นรู้งานประสบการณ์สร้างคนที่จะเป็นพื้นฐานในการพัฒนาผู้เรียนให้มีความคิดสร้างสรรค์กล้าแสดงออกและคิดแก้ปัญหาได้ด้วยตนเองครับเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็กในระดับการศึกษาประถมวัยทั้งสามมาตรฐานผ่านกระบวนการจัดกิจกรรมหลักทั้งหกกิจกรรมที่สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษาและสภาพจริงของนักเรียนเพื่อให้เกิดการพัฒนาทางด้านร่างกายอารมณ์สติปัญญาและสังคมอย่างเหมาะสมตามวัยครับโดยมีการดำเนินงานทั้งสามมาตรฐานดังนี้ มาตรฐานที่หนึ่งคุณภาพของเด็ก มีการจัดกิจกรรมให้เด็กได้ช่วยเหลือตนเองในการทำกิจวัตรประจำวันต่างๆส่งเสริมให้เด็กมีวินัยในตัวเองโดยมีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามแผนการจัดประสบการณ์หน่วยต่างๆจนเกิดการพัฒนาคุณภาพของเด็กที่หลากหลายดังนี้ หนึ่ง เด็กมีสุขภาพที่ดีสามารถดูแลตัวเองได้สอง เด็กสามารถช่วยเหลือตนเองในการปฏิบัติกิจวัตรประจำวันได้อย่างเหมาะสมและปฏิบัติตามระเบียบของสถานศึกษาข้อตกลงและแสดงออกอย่างเหมาะสมกับวัย สาม เด็กมีพัฒนาการทางสติปัญญาที่เหมาะสมสามารถนับจำนวนรูปร่างรูปทรงของสิ่งต่างๆมีจินตนาการในการสร้างสรรค์ผลงานที่แปลกใหม่ตลอดจนมีทักษะในการสื่อสารที่เหมาะสมกับวัยและสามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนในกลุ่มได้อย่างมีเหตุผลครับซึ่งทางโรงเรียนบ้านหาดเค็ดมีแผนในการพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานด้านคุณภาพของผู้เรียนให้ยั่งยืนโดยมุ่งเน้นการพัฒนาไปสู่การสร้างนวัตกรรมและการเป็นแบบอย่างที่ดีผ่านกิจกรรมสร้างสรรค์กิจกรรมศิลปะกิจกรรมโครงงานวิทยาศาสตร์พร้อมจัดทำคู่มือการจัดประสบการณ์ตลอดจนการออกแบบการเรียนรู้ที่ประสบความสำเร็จเพื่อเผยแพร่ต่อไปครับ มาตรฐานที่สองกระบวนการบริหารและจัดการ ภายใต้การบริหารและจัดการที่สอดคล้องกับการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานในระดับคุณภาพดีเลิศแล้วยังมีการพัฒนารูปแบบการจัดการศึกษาระดับประถมวัยให้เหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษาและสอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาประถมวัยโดยการเรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติตอบสนองความต้องการและความแตกต่างของบุคคลทั้งนี้ครูยังได้รับการอบรมต่างๆเกี่ยวกับการศึกษาประถมวัยเพื่อพัฒนาทักษะในการออกแบบการจัดกิจกรรมผ่านการสังเกตและการประเมินพัฒนาการของเด็กภายใต้สภาพแวดล้อมที่เหมาะสมของโรงเรียนบ้านหาดเค็ดทั้งภายในและภายนอกห้องเรียนครับโดยมีการจัดสภาพแวดล้อมดังนี้ หนึ่ง มีการจัดมุมประสบการณ์อย่างเป็นสัดส่วนทั้งหกมุมการศึกษาได้แก่มุมศิลปะมุมหนังสือมุมบล็อกมุมเกมการศึกษามุมวิทยาศาสตร์มุมดนตรีเพื่อให้เด็กได้เล่นอย่างอิสระตามมุมอย่างเหมาะสมและหลากหลาย สอง จัดให้มีอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเพื่อเป็นเครื่องมือในการจัดการเรียนรู้และแสวงหาความรู้ สาม จัดให้มีการเรียนรู้ programming โดยวิธีการ Computer Science Unplugged โดยกระบวนการเรียนรู้ผ่านแอปพลิเคชัน โค้ด ดอท โอ อาร์ จี เพื่อสร้างกระบวนการคิดเชื่อมโยงครับ สี่ มีการจัดบรรยากาศในห้องเรียนที่มีชีวิตตลอดจนบรรยากาศภายในสถานศึกษาสนามเด็กเล่นและศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเองครับภายใต้การบริหารงานของโรงเรียนบ้านหาดเค็ดยังได้เล็งเห็นถึงแนวทางในการพัฒนารูปแบบในการบริหารจัดการเพื่อให้มีคุณภาพที่สูงขึ้นดังนี้ หนึ่ง จัดกิจกรรมที่เน้นกระบวนการคิดตามกระบวนการโครงงานบ้านวิทยาศาสตร์ สอง จัดให้มีโครงการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา สาม จัดหาครูที่มีความสามารถพิเศษ เช่น ด้านภาษาอังกฤษ ดนตรี ศิลปะ และคอมพิวเตอร์ เข้ามาร่วมจัดประสบการณ์ให้กับเด็กครับ มาตรฐานที่ สาม การจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ ภายใต้กระบวนการบริหารแบบหาดเค็ด สอง สาม สี่ โมเดล ที่เน้นการบูรณาการรูปแบบการเรียนรู้ การเรียนผ่านเล่น กิจกรรมทดลองบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย การทำโครงงานเพื่อให้เด็กได้รับประสบการณ์ตรง สร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง โดยครูผู้สอนมีการประเมินพัฒนาการของเด็กจากกิจกรรม และกิจวัตรประจำวัน ด้วยเครื่องมือและวิธีการที่หลากหลาย สร้างวินัยเชิงบวกให้เด็กรักที่จะเรียนรู้ สร้างแนวคิดวิเคราะห์ให้กับเด็ก โดยกระบวนการคิดเชื่อมโยง การเรียนปนเล่น โดยในระยะเวลาที่ผ่านมาโรงเรียนบ้านหาดเค็ดได้มีการวางแผนการพัฒนาแนวทางการจัดการศึกษาเพื่อจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ โดยมีแนวทางดังนี้ครับ หนึ่ง เข้าร่วมโครงการการศึกษาศูนย์ประถมวัยต้นแบบเครือข่ายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขตหนึ่ง สอง จัดให้มีโครงการส่งเสริมศักยภาพของผู้เรียนระดับประถมวัย สาม จัดให้มีโครงการส่งเสริมสุขภาพและสุนทรียภาพผู้เรียน สี่ จัดให้มีโครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ ห้า ส่งเสริมให้มีการจัดกิจกรรมตามความสนใจพิเศษของเด็ก เช่น ดนตรีหรือศิลปะเป็นต้นครับ หก นำเทคโนโลยีเข้ามาเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญให้กับเด็กผ่านการจัดการเรียนรู้โปรแกรมมิ่งโดยวิธีการ Computer Science Unplugged เพื่อสร้างแนวคิดวิเคราะห์ให้เด็กด้วยกระบวนการคิดเชื่อมโยงเรียนปนเล่นบนพื้นฐานของการสร้างนวัตกรรมนั่นเองครับเพราะเราเชื่อว่าแนวคิดในการพัฒนาเด็กในระดับประถมวัยจะเป็นรากฐานที่สำคัญจนนำไปสู่การสร้างอนาคตของชาติเพื่อการเตรียมความพร้อมที่จะเป็นบันไดสำคัญในการพัฒนาเด็กที่จะเปิดรับประสบการณ์ที่หลากหลายสร้างองค์ความรู้ตลอดจนการปลูกฝังเจตคติที่ดีที่จะพัฒนาผู้เรียนทางด้านร่างกายอารมณ์สังคมและสติปัญญานั่นเองครับตลอดจนการเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมที่เหมาะสมกับวัยอย่างต่อเนื่องต่อไปครับขอขอบพระคุณครับ